เช้าวันที่สองในประเทศสิงคโปร์
ภารกิจวันนี้คือ
ไปตามหา Merlion ใช่ไหม
อ่าในหนังสือเขาบอกว่าในเกาะสิงคโปร์เนี่ยมี Merlion อยู่
อืม
อยู่สี่ตัว เดี๋ยววันนี้เราจะทำภารกิจโดยการเดินตามหา Merlion สี่ตัวในเกาะสิงคโปร์
เออ
ดูซิว่าตลอดเวลาหนึ่งวันนี้เราจะตามหาพบหรือเปล่า
อืมแต่ว่าอยากไปถ่ายตัวอุโมงค์ต้นไม้ก่อนอ่ะมันเขาบอกว่ามันมีอุโมงค์ต้นไม้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปอุโมงค์ต้นไม้อะไรอย่างนี้ก่อนด้วย
โอเค สุดท้ายก็ถึงจนได้ ไปซ่อนอยู่ตามเนิน
ไม่จริงๆถ้าเรามาจากลงจากสถานีโดบิโกก็ใกล้ๆแหละแต่เรา เราอะมาผิดที่ผิดทางเอง
ดูดิดูเหงื่อดิ ดูเหงื่อ โอเคภารกิจนี้เสร็จสิ้น
โอเคป่ะเราไปต่อกันเนาะ
โอเค ไม่คาใจแล้วใช่ไหม อ่าหลังจากเดิน
สบายใจละ
หลังจากเดินตามหามา มามาตั้งนานสุดท้ายก็เจอแบบง่ายๆอ่ะคือความจริงลงโดบิโกะแล้วเดินมาง่ายๆนี่ก็ถึงแล้วอ่ะ
จริงๆ เออ คือบังเอิญเราไม่ได้ขึ้นมาจากสถานีโดบิโกะไง
เอออ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเดี๋ยวรอติดตาม ตอนนี้ขอพักเหนื่อยร้อนมาก
ร้อนมากไป
โอเคบ๊ายบาย สวัสดี
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เราอยู่ในล็อบบี้ของ Marina Bay Sands เหตุผลที่อยากมาเนี่ยเพราะว่าวันนั้นดูสารคดีการก่อสร้าง Marina Bay Sands เขาบอกว่า มันจะมีอยู่เคสหนึ่งก็คือว่าเขาจะ ให้ประติมากรชาวอังกฤษออกแบบ sculpture ที่ตกแต่งภายในอาคาร แล้วทีนี้มันก็มีกรรมวิธีในการที่แบบตั้งแต่สร้างรูปของฟอร์ม sculpture จนกระทั่งมาถึงขั้นตอนการการบิวในอาคารเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะต้องมีเทคนิคในการที่จะยก sculpture นี้ขึ้นมา ซึ่งประติมากรทางอังกฤษเนี่ยเขาก็ดีไซน์เป็นเหมือนกับเอาเหล็กมาต่อกันเป็นเหมือนกับคอนเซ็ปต์ของก้อนเมฆ ก็เลยอยากเห็นเนี่ย <laughs> มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เขาบอกต้องต่อก่อนนะ ให้เป็นให้เป็นให้เป็นฟอร์มที่ที่ประติมากรต้องการก่อน แล้วก็พอต่อเสร็จแล้วเนี่ยค่อยยกขึ้นไปทั้งก้อนเขาก็จะมีระบบไฮดรอลิกลิฟต์ในการยกขึ้นมาแล้วเราจะเห็นว่ามันมีด้าน มันจะมีด้านตรงๆที่ตรงเนี้ย มันจะเป็นที่เก็บลิฟต์ โดยการที่เอาลิฟต์อะพับแล้วก็เอาลิฟต์กลับกลับลงมาดังนั้นมันจะต้องคิดนอกจากจะคิดเรื่องฟอร์มของ sculpture แล้วเนี่ยยังต้องคิดกระบวนการการยกขึ้นไปแล้วก็เก็บลิฟต์ด้วย ก็เลยอยากมาเห็น เออเออมันก็เท่ดีนะ แต่บางคนอาจจะมองมันคือหยากไย่ก็ได้ไง
หวานเนี่ยมองว่ามันคือหยากไย่ ไม่เห็นจะเป็นก้อนเมฆอะไรเลย
ความงามของศิลปะที่มันต่อกันเป็นฟอร์มเมื่อมันคิดจากคอมพิวเตอร์กราฟิกก่อนด้วยนะ เนี่ย แล้วก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ก็สร้างปัญหาให้กับคนก่อสร้างที่ขึ้นไปบิวอีก
คือด้วยความที่ข้างบนมันแคบใช่ป่ะ
ใช่ใช
เนี่ยมันดังนั้นคือมันมันยกขึ้นไปยาก
่ อ่าเพราะลิฟต์มันจะอยู่ข้างบนเนี่ยพอยกเสร็จใช่ไหมสมมติสมมติลิฟต์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอพอยกเสร็จปุ๊บมันต้องพับลิฟต์เพื่อเอาลงด้านด้านด้านตรง
อืม
เอาเก็บ
อืม
มันก็ต้องมีกระบวนการว่าถ้าพับลิฟต์แล้วอ่ะมันต้องไม่มีโดน sculpture ถ้า sculpture มัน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 เกิดโดนอะไรขึ้นมาแล้วบิดเบี้ยวหรือร่วงลงมานี่ก็คือ fail
ก็ไม่มีใครรู้หรอก ว่ามันบิดเบี้ยว
มัน มันก็ fail ไง มันก็แบบไม่ได้ เพราะเขาบอกว่า volume มันสูง มันเลยต้องมี sculpture มาทำให้มันรู้สึกว่า volume มันแบบ มันมันมันเป็นการจัดการ space ภายในอ่ะ
อืม
เออ
จริงๆเหมือนว่า หลาย ๆ คนน่าจะเคยมาที่นี่แหละ แต่ว่าคงไม่มีใครสังเกตอะมันเชื่อว่าแบบนั้น
ไม่ได้สังเกต เออ
เพราะมันแบบ
เฮ้ย
มันก็ดูเป็นแค่เหล็กๆเอามาต่อกันปะ
แต่ถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ดูสารคดีเราก็ไม่รู้ไงว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันมันมี concept
สรุปที่เราเดินหากันมานานๆเนี่ย ก็คือเราเดินมาหาไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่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 เออได้เห็นแล้ว รู้สึกดีใจที่ว่าเออ
โอเค
mission complete
สบายใจแล้วนะ
สบายใจแล้วสบายใจแล้วกำลังอิ่มเอมกับประติมากรงานประติมากรรม สวยสวยสวยก็สวยดีเนาะมันก็ทำละทำให้ space มันมันดูแบบ มีเต้งลองดูตรงนู้นสิเต้งลองมาดูตรงนู้นสิเห็นไหมพอมัน space มันโล่งอ่ะคือคือความรู้สึกความรู้สึกมันมันคนละแบบไงคือมันโล่งอ่ะ ในขณะที่เมื่อกี้เนี่ยมันดูมีมี volume มันมีการแบบไอ้นั่นหน่อยไงแต่ตอนเช้าอยากเห็นว่าบรรยากาศของของเขาอ่ะ
วัน
มันจะเหมือนกับตอนกลางคืนไหม
อืม
แบบอยากเห็นความเขียวของต้นไม้ที่อยู่ตรงซุปเปอร์ทรี
อืม
แล้วก็เลยวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อืม คือกลางคืนคนเยอะกว่า แต่ว่ามันเป็นเพราะแบบมีโชว์ป่ะ
เป็นไปได้แล้วมันอากาศมันมันร่มๆอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันเป็นเกือบเที่ยงอ่ะ
อันนี้มันร้อนอะ
มันก็คงร้อนอ่ะ คนก็แบบไม่ค่อยอยากมา
แต่มันแบบกลางวันมันไม่ได้มีอะไรไง มันก็เป็นแค่แท่งเหล็ก แล้วก็เป็นแบบ ต่อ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 กันนะ
Vertical Garden คือขณะนี้เดินมาเกือบกิโล ร้อนก็ร้อนท่ามกลางแดดเที่ยงของเมืองสิงคโปร์คือวันนี้ภารกิจเราตั้งไว้ว่าเราจะไปหา Merlion สี่ตัว ซึ่งเขาบอกว่ามันมีสี่ตัวในเกาะ อ่ะอันนี้คือตัวแรก
อืม
นี่คือตัวแรก แต่ความจริงตัวนี้ไม่ได้ตัวที่หนึ่งนะ มันจะมีตัวมันจะมีตัวเล็กอยู่
มันมีตัวต้นแบบ
ที่มันเป็นตัวต้นแบบอยู่ เราจะเจอสองตัวตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่สองตัวนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาตัวที่สามและตัวที่สี่ต่อไป โอเค ไหวไหม
ไม่ไหวก็ไหว มันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
รถไฟฟ้ามีทำไมไม่ขึ้น
มันเดินได้ มันคือเขาไม่ชอบรถลงรถลงรถไฟฟ้า เพราะเขารู้สึกว่า คือลงเสร็จใช่ป่ะ มันก็ต้องเดินเพื่อจะลงไปข้างล่าง แล้วมันก็ไม่เห็นอะไร แล้วมันก็ไปโผล่ขึ้นมา คือ คือเขารู้สึกว่าการเดินอ่ะ มันทำให้แบบเห็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากกว่า
ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเราก็จะไม่เห็นเด็กเขี่ยดินอยู่เป็นไงหนูไม่ลูก ตัวที่หนึ่งก็อยู่อยู่ตรงอ่าวมารีนาเบย์แล้วก็หันหน้าออกไปสู่ทะเลนะอันนี้เป็นตัวแบบ signature ของสิงคโปร์ นะแต่ตัวนี้มันเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นตัวใหม่ตัวแรก อันนี้คือตัวต้นแบบ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบปั้นซีเมนต์ขึ้นมาแล้วเขาก็จะเอาพวกโมเสสอะมาประดับอยู่ตัวตัวสิงโตให้เห็น แล้วทีนี้พอไปทำขยายร่างตัวเป็นตัวนั้นน่ะเขาก็เอามาประดับอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย ยังมีแบบ แต่ดูมันพ่นน้ำออกมามัน มันดูจ่อยๆเนาะ มันเกิดขึ้นในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่เพื่อสร้างเป็นสัญลักษณ์ของ เหมือนแบบเป็นประเทศสิงคโปร์ใหม่ที่แบบเหมือนได้รับประกาศเอกราชอ่ะ ก็เลยทำเป็นแลนด์มาร์คเหมือนเป็น signature อะไรของประเทศแล้วสุดท้ายมันปังพอปังปุ๊บมันก็เลย กลายเป็น ก็คือ เป็นตัวลูกผสมระหว่างตัวสิงโตกับปลาหรือเปล่า นะ
ใช่ใช่เพราะว่าข้างล่างมันเป็นเหมือนเป็นปลาปะ
อ่าเพราะว่าทำไมทั้งสิงรู้ไหม เพราะเมืองนี้มันชื่อ โบราณเรียกว่าสิงหรปุระคือเมืองของสิงโตมีตำนานว่ามีการเจอสิงโตสิงโตหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองชาวสิงคโปร์ก็เลยเอาสิงโตเป็นสัญลักษณ์ เรากำลังจะไป
เกาะเซนโตซา
เซนโตซา
เราตามหา Merlion ไม่เจอ
นี่ไง เราเจอแล้วตัวที่สาม
เราก็เลยมาตรงนี้แทน มาดูซิว่า Universal Studio เนี่ย มันจะเป็นยังไง ถ้าเราแบบไม่ได้จองมา
อ่าลอง
แล้วเรามาซื้อที่นี่อ่ะมันจะราคาเท่าไหร่สมมุติวันนี้นะ
เอาเอา
เราจะ
Universal
Universal One day ticket ใช่ไหม
Holiday
อ่ะ select
แม่เจ้าโซ เอาด้วยนะจ๊ะ
sold out ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่จะมาเนี่ย ก็แนะนำว่าจองตั๋วมาก่อนเลย ไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะพลาดได้
สถานี
อินเดียสเตชัน
ที่เซนโตซา
เราข้ามเกาะมาเราข้ามมาที่เซนโตซาเพราะว่าเราจะมาตามหาสิงโตตัวที่สาม ก็ไปตามหาว่าจะไปอยู่ตรงไหนหาเท่าไหร่ก็หาทางไปไม่เจอก็เลยไปถามเขาเขาก็เลยบอกว่ามันถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เคยเห็นตัวโตๆอยู่ตั้งตระหง่านอยู่เมื่อสิบกว่าปี ไอจากสี่ตัวก็เหลือสาม
สามตัว
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาตัวสุดท้ายกันที่เขา ฟาเบอร์
มันจะไม่ทำลายไปอีกใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่าเราจะเจออีกตัวหนึ่งไหมที่แต่การที่มันทำลายเนี่ยมันทำให้ตัวไอ้ตัวที่ยังอยู่เนี่ยมันดูขลังขึ้นนะ
ว่า เป็น
เพราะว่ามันกลายเป็นแบบว่าทุกคนต้องไปหามัน
แต่จริงๆแล้วตัวข้างบนมันเป็นตัวใหญ่สุดเลยไม่ใช่หรอ
แต่มันแต่มันไม่สวย
อืม
มันไม่ค่อยสูงใหญ่มันสเกลมันใหญ่
นี่แหละคือเหตุผลเขาก็เลยทำลายมัน
แล้วมันก็ขึ้นไปชมวิวได้เคยเคยมาครั้งหนึ่ง
อืม อ่ะ
โอเค
เป็นกำลังใจให้เราด้วยว่าตัวที่สี่จะไม่โดนทำลายไปอีก
โอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่จะหาทางเดินเขาบอกว่า เขาบอกว่าขอให้เราโชคดีก็เลยไม่รู้มันต้องเดินขึ้นไปไกลแค่ไหนเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะขึ้นไปถึงข้างบนตอนกี่โมง ไป
โอ้ ไม่ไกลของเองบอกร้อยกว่าเมตรเอง
จริงเหรอ
เออ ไม่ไกลหรอก
คนเมื่อกี้ข้างล่างเขาบอกแล้วว่ากูดลักเลยนะ
ตัวเองถามคนแต่ละคน เป็นทางแล้ว
มันไม่ได้ไกลหรอกเขาว่าแต่มันเหมือนมันจะชัน
ไม่หรอก เหนื่อยกันทั้งวันแล้วด้วย ถ้ามันเตี้ย กระเช้ามันจะมาทำไม
เป็นไงบ้าง
ไหวอยู่ แต่แค่ หายใจไม่ทัน
ตอนนี้สี่โมงห้าสิบหกนาที
เมื่อกี้เราขึ้นมากี่โมง
สี่โมงอ่าสี่สิบสาม
อ๋อก็มันสิบกว่านาทีเอง
ก็คือประมาณสิบ สามนาทีเดินมาถึงตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ Faber Peak ก็คือตรงจุดที่แบบ รถเคไอตัว cable car มันมาถึงตรงนี้พอดี
อ่าฮะ
เออ คือช่วงเนี้ยที่มันเขียนแดงๆตรงเนี้ยคือเป็นบันได แล้วก็ตรงนี้ก็คือเดิน
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้
ป่ะงั้นเราเดิน
นิดเดียวนิดเดียว
ก็อีกหนึ่งในสาม ตัวนี้มันไม่พ่นน้ำเนาะ
ถึงแล้วสิงโตตัวที่สี่ หมดสภาพ
เรามองสิงโตกันให้เต็มตาที่เราอุตส่าห์ บากบั่นขึ้นมา หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปอยู่ในพื้นราบแล้วนะครับหลังอยู่ที่อยู่บนเขามาเกือบสองชั่วโมง ชีวิตและหัวใจโคตรตุ้มตุ้มต่อมต่อมย้ายเขาลูกหนึ่งมาอีกลูกหนึ่ง ด้วยความที่ไม่ใช่แนวธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ฟินมาก
เฮ้ยแต่ก็บอกได้นะเว้ยว่าเคยมาละ
ว่าเคยมา ใช่
ไอ้
แต่ให้มาอีกทีเอาไหม ไม่เอา ไม่ต้องละไปที่อื่น